พญาราชสีห์บอกว่าหัวฐานภูตะเบินเจอกับเรือเสาไห้หรือไม่ได้
เอาจับได้ไม่ได้เราก็ถามใจด้วยว่าเทพนรินทร์ประกาศอยู่ในร่องน้ำเงินอยู่นะพญาราชสีห์อยู่ในร่องกลางไล่อะไรไปไล่ขยี้สีแหลงสายดีด้วยเทพนรินทร์ประกาศไล่กวนเอาไว้ไล่กวนเอาไว้หัวเรือคู่ยังเสมอกันอยู่ยังมองไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครนำใครตอนนี้พญาราชสีห์ตีแสงแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเรือหนีสระบุรีพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายไม่ได้ไม่มีวันตายจะแฝงได้เรือพญา พญาพญา พญาพญาสีพญาพายพญาแสงสี สี สี โอ้
เส้นชัย
กรรมการไม่รอช้า ตัดสินในเรือล่องน้ำแดงครับพญาราชสีห์
และเรือยาวเล็กนะครับรวมทั้งประเภทกองเชียร์ ในส่วนของเรือยาวประเภทอื่นนะครับเราจะทำการมอบรางวัลในภายหลังนะครับเพื่อให้กระชับกับช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
และเรือยาวเล็กภายในจังหวัดพิจิตร สิบสี่ ลำอยู่หัว เหรียญรางวัลของสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยพร้อมเงินรางวัลจำนวน สี่แสน บาท ได้แก่เรือพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งจากจังหวัดพิจิตร
กล้องสดหน่อยครับกล้องสดหน่อยครับ
ร้อยเอ็ด
เอาเลยครับเดี๋ยวมองกล้องนี้ด้วยครับ มองกล้องครับหันมองกล้องหน่อยครับหันหันมองกล้องหน่อยครับ ชูถ้วยด้วยฮะชูถ้วยสูงเลยนะครับครับผม ได้ครับได้ครับ
และชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ